สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาทำ ผัดเผ็ดหนูนาแซ่บๆครับ ไปทำกันเลย ครับเตรียมของเสร็จเรียบร้อยก็ไปทำกันเลยครับผม ครับเราก็มาย่างหนูกันก่อนครับ เพื่อมันจะมีกลิ่นหอม นะครับ ครับด้านครับนี่ เดี๋ยวพอย่างหอมๆแล้วก็เราจะเอาไปซับกันนะครับ ครับตั้งกระทะใส่น้ำมันครับ นี่ ครับทานมากครับ นี่ครับพริกแกงครับ ผัดพริกแกงกันก่อนครับ ครับเมื่อพริกแกงหอมแตงดังงับแล้วก็นี่เลยครับ หนูครับที่เราซับไหมนี่ ย่างหอมๆแล้วก็ซับครับ ผัดแบบแห้งๆเลยครับ ครับถัดมากันตามนี้ครับ เราครับ รับกลิ่นคาวครับ ครับผมก็จะเริ่มปรุงรสครับ ผงนัวครับใส่ลายแซ่บหลาย ซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยครับ ตามชอบเลยครับ แล้วก็ฝาเขียวครับ หอมมากครับ ครับผมก็ตัดรสด้วยน้ำตาลครับ หน่อยหนึ่ง นี่ตับครับใส่เลย แล้วก็ ครับผมก็เติมน้ำนิดหน่อยนะครับ สุกดี นี่ครับ พอแห้งๆ ครับ นี่เลย <coughs> เครื่องผัดเผ็ดครับ กระชาย พริกไทยอ่อน แล้วก็ใบมะกรูดครับ ใส่เลย หอม หอมซอดซอด ชิมรสชาติครับ นี่ น้ำปลาครับ ครับ ถัดมากับใบยี่หร่าครับ ใส่เลย ครับ หอมๆ เลย มาครับ มากินข้าวกันครับผม ผัดเผ็ดหนูนาเรียบร้อย มากินข้าวกันครับผม สวัสดีครับ มากินผัดเผ็ดหนูนากันครับนี่ โอ้ย เปิดต่อมรับรสสักหน่อยครับ เด็ด ครับ แล้วก็ข้าวเหนียว ครับ อ๋อ เยอะครับ ครับ แซ่บเลยครับ เผ็ดร้อน กับแกล้มก็ดีครับ กับข้าวกันเหมาะ นี่ครับ ใส่พริกด้วย ครับ โอ้โห เหมาะ นี่ครับ ลูกกรอบๆ นะครับ เดี๋ยว ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับผม